เอาพร้อมนะทุกคนไปแล้วนะเวลาน้อยพี่ครั้งสองยังประหยัด
โอเคนะ
ไป
เอาปันถามถึงงานวันนี้นิดนึงครับเป็นไงบ้างกับงานโค้ก
ครับ อ๋องานวันนี้สนุกครับแปลกใหม่แล้วก็แบบว่าตื่นเต้นดีครับใช่ครับ
อ่า บรรยากาศเป็นไงบ้างฮะกับเมื่อกี้กิจกรรมที่ผ่านมาปัน
เป็นกันเองมากๆผมไม่เคยทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อน
อ่าฮะสำหรับถ้วย trophy ในการคุณดูบอลอยู่เป็นยังไงความรู้สึก
มันเป็นตำนานนะครับผมรู้สึกว่ามันคือประวัติศาสตร์
อ่า มีโอกาสได้เห็นของจริงหรือยังปัน
ยังนะใช่ไหมเรายังไม่เห็นจริงกำลังจะ
กำลังจะกำลังจะกำลังจะครับผม
กำลังจะ ครับผม
พี่กิ้นเป็นไงบ้างแมนแมนเตะบอลวันนี้
โหก็ สนุกครับสนุก
เออ
ชอบชอบชอบฟุตบอลอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าพอ
เออ
อ่าได้มาเข้ากิจกรรมของทางโค้กที่หมายถึงว่าเขา co กับทางฟุตบอลโลกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าได้เห็นถ้วยบอลโลกก็ตื่นเต้นนะเราก็ได้เจอกับตำนานนักฟุตบอลที่เหมือนกับว่าเราดูเขาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยครับก็รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ เหมือนปลุกใจปลุกใจ magic moment ดีครับ
เออ
ได้โชว์ skill นิดนึงเมื่อกี้
เออไม่
นิดนึง
ไม่ได้เตะบอลนานอย่างพี่
โอ้สองสามปีแล้ว
ไงว่าต้องรื้อฟื้นเออยังได้อยู่ไหม
ยังได้อยู่ไหม
ก็มันถูๆไถๆครับถูๆไถๆ
อ่า แต่แต่พี่เห็นไกด์นะ
ไกด์นี่พี
เออไกด์
ไม่
พีไง
เออพีพีนะเป็นไงเป็นคนที่แบบ
วันวันวันนี้พี่เขามีกำลังใจ
พีพีเขาเตะบอลตั้งแต่เด็ก
สาธิตให้เขาดูก่อนเลย
คือปกติกิจกรรมหนูแบบทุกสัปดาห์อะไรเงี้ยหนูก็จะเตะบอลตลอด
นี่ล่ะ
ก็คือมันเป็นกีฬาโปรดของหนูอยู่แล้ว
เออ
แต่วันนี้มาโชว์ skill แบบเล็กๆน้อยๆให้ดู
อ่า
คือแบบไม่อยากให้เห็นเต็มไงเดี๋ยวจะแบบอึ้งเออ เดี๋ยวจะอึ้ง เป็นชีลีดเดอร์ด้วยเชียร์ก็ได้เล่นก็ได้
อ่า
แมนแบนเตะบอลอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
พี่หนุ่มบอก
สำหรับกิจกรรมโค้กที่นี่จะมีกี่วันอะไรยังไงอะฮะ ครับ
สำหรับโค้ก
ถ้วยถ้วยจะวันนี้วันสุดท้ายครับสำหรับถ้วยวันนี้วันสุดท้ายก็มีเมื่อวานกับวันนี้ครับผมแต่หมายถึงว่าไอตัวลายกิจกรรมเนี่ยเขาก็ยังอยู่ให้เหมือนกับว่าทุกๆคนใครที่ผ่านมาก็
ท้าย
ก็แวะมากันได้ครับผม
อ๋อไม่มีอะไรใครที่ผ่านมาก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกิจกรรมก็ได้เขามีบูธมีอะไรต่างๆมากมายครับผม
ครับผม แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ก็ติดตามได้ที่เพจของทางโคคาโคล่าไทยแลนด์ครับ
โคโคล่า ไทยแลนด์
งั้นฝากกันอีกทีครับ
ครับ
ตัวแทนนิดนึงอาจจะเอาพี่ปันก็ได้
ปันปันอ่ะก็ได้นะปันปัน
ของ
พี่ปัน
ปันก่อนนิด
ของผมเดี๋ยวในอนาคตจะมีโปรเจกต์กับโค้กครับเป็น
อ่
อ่า
เพลงซิงเกิลหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอติดตามครับ
า อ่า อ่ะผมโอเคขอบคุณครับ
โอเคนะอ่ะเดี๋ยวอ่ะสามหนุ่ม insert ค่ะแป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะ